เอาละฮะวันนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟที่เป็น mod กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้อยู่ในโหมดที่ชื่อว่า Vent Teleporter นะฮะ เห็นไหมฮะเมื่อกี้ ทุกคนนะครับสามารถใช้ท่อนะฮะในการ วาร์ปได้หมดเลยแต่ว่าจะเป็นการสุ่มวาร์ปนะครับ อ้าวทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน <laughs> เปิดไฟก่อน ยังอธิบายไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยบอกเพื่อน คือท่อนะฮะเราสามารถเข้าไปแล้ววาร์ปไปยังที่อื่นเป็นการสุ่มได้นะฮะ ส่วน Imposter เนี่ยก็ลงท่อได้ปกตินะครับแล้วก็ใช้ในการวาร์ปได้เหมือนกัน ใช้ได้สองแบบเลยเอออ่ะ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  <laughs> ที่ไหนอะฟ้าอ่อนฉันเห็นฟ้าอ่อนเหมือนกันฉันก็เห็นฟ้าอ่อนด้วยโอเคโอเคฟ้าอ่อนฉันเพิ่งจะไปที่อาวุธนะท่อมัน teleport ได้น่ะไม่หลังจากที่แกโผล่จากท่อมาร่างก็ถูก report พอดีแล้วไงอะ อ้าวออกเกมเลย <laughs> โอเคยังอยู่ในโหมดเดิม ทุกคนใส่หมวกคริสต์มาสเป็นเพราะว่าเซิร์ฟนะฮะเซิร์ฟจัดการให้เรานะฮะ คือเข้ามาในเซิร์ฟปุ๊บเขาเปลี่ยนให้เลยว้าไป มันก็ดีนะจะได้แบบหลบ impostor ได้ง่ายหน่อย ว่าไงสีน้ำตาล อ่ะยังอยู่ สีน้ำตาลน่าจะทำงาน น่าจะโอเค สีน้ำตาลปลอดภัย Navigation สีดำยืนรูดบัตรอ่ะรูดบัตรด้วย สีดำสีน้ำเงินนะฮะ อ่ะสีดำ warp ไป warp ด้วยเพื่อน มาที่ reactor ไม่มี โอเค ตัดไฟฮะ MedBay ผมมีที่ MedBay กับ Navigation warp ไปดีกว่า สีม่วงโดน kill สีดำเป็นคน report ฮะฟ้าอ่อนเขาเป็นคน kill ฟ้าอ่อนอีกแล้วเหรอใช่ฉันก็เห็นฟ้าอ่อนเป็นคน kill ใช่ฟ้าอ่อนโถฟ้าอ่อนผู้น่าสงสารสองรอบแล้วนะฟ้าอ่อนแต่คนละคนนะฮะ อ๋อหลุดน้ำตาลหลุดไปละ โอเค เซิร์ฟ mod ก็ ping เยอะเหมือนกันนะฮะสี่ร้อยกว่า ค่อนข้าง lag พอสมควร แต่ยังพอเล่นได้อยู่ สองอันตรงนี้ เออสีชมพู แก teleport มาหรือแกขึ้นมาจากท่อ ดูไม่ทัน ping เยอะ สีขาวสีน้ำเงินสีชมพู สีขาวเขียวเข้ม เอ๊ะจะเดินทำไมให้เสียเวลาในเมื่อเรามีท่อให้ warp สบายกว่ากันเยอะ สีส้ม สีน้ำเงิน สีชมพูไปไหน สีน้ำเงินยืนนานมากเลยตรงนั้น รูดบัตร โอเค เอ๊ะ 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 อ๋อ มา warp มา warp warp ด้วย ไม่มาตรงนี้สิ ไปที่อื่นสิ ไปที่อื่น ห้องไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ เอ้ย สีน้ำเงินออกมา ทำไมไม่เปิดไฟ สีน้ำเงินทำไมไม่เปิดไฟ สีน้ำเงิน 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 เดี๋ยว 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 warp ก่อน <laughs> สีน้ำเงินน่าสงสัย แต่ไว้ก่อน ยังไม่ชัวร์ ใช้ท่อในการจุก impostor มีคนโดน kill บ้างยังเนี่ย หวัดดีสีเขียวเข้ม นายเห็นเรายิงปืนใช่ไหม นายมีไหม อ๋อ นายไม่มี อ่า warp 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 โอ้โห warp มาเจอพอดี เอ้า กด report ไม่ได้ กด report ไม่ได้ เอาสีขาว ไม่ report เพื่อนล่ะ ผมกด report ไม่ได้ฮะ สีชมพู เราไม่ได้เป็นคนทำนะ ฉัน report ร่างเพื่อนไม่ได้น่ะ สีชมพูน่าสงสัย สีเหลือง สีเหลือง ก็กด report ไม่ได้จะให้ report ยังไงเรา สีเหลือง สีเหลืองแล้วก็สีขาวโหวตสีเหลือง สีเหลืองโหวตสีขาวโหวตสีชมพูนี่แหละ โอ้โห สีน้ำเงินกับสีขาว โหวตผม ก็บอกว่ากด report ไม่ได้ กด report ไม่ได้ เห็นไหม บอกแล้วว่าสีชมพู นะ ครบสิบคนใช่ไหม เออ มันต้องเยอะๆอย่างนี้หน่อย ไป อ่า ที่ไหน ห้องไฟ med bay เฮ้ย ผมมีสแกน เฮ้ย เดินสิเพื่อน ยืนทำไม I have scan บัตรเก็บไว้ก่อน เอ่อ ห้องไฟ warp ดีกว่า เดินทำไมให้เมื่อย ขอห้องไฟครับ ห้องไฟสองอัน สีแดง สีฟ้าอ่อนอยู่ โอเค รอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป สีขาว warp มา โอ้ เอ๊ะ สีน้ำเงิน ไม่ใช่ใช่ไหม ที่อยู่กับเราเมื่อกี้ฟ้าอ่อนใช่ไหม เขียวเข้มเป็นคน report ที่คาเฟ่นี่ ที่ไหน ถ้า cafeteria สีเขียวน่าสงสัยนะฮะ สีขาว สีขาวเพิ่ง warp มาในห้องไฟกับเราเมื่อกี้ ในแอดมิน เอออันนี้มันโหมดอะไรอะโหมด teleport ไงเพื่อน ลงท่อแล้ว teleport ไง ไม่ไม่ฉันอยู่ในห้องไฟ teleport มาจากห้องเครื่องข้างล่างเนี่ย สีขาวเดินผ่านฉันไป พอฉันเดินกลับมาปุ๊บเห็นเลยร่างเพื่อนกองอยู่ตรงนั้น สีขาวแน่นอน ไม่ไม่ไม่ใช่ สีขาวเพิ่ง warp มา เอ่อเขียวเข้มแล้วกัน เขียวเข้มน่าสงสัยตอนแรกไม่ยอมเดิน โดนไปอย่างละสอง ยังไม่มีใครออก คือมันช่วยเพิ่มความยากในการเดาทางเวลาเพื่อนไปไหนมาไหนนะครับ คือจะบอกว่าเดินมาจากตรงนี้เลยก็ไม่ได้เพราะว่า teleport ได้ไง เขียวเข้มออก โดน kill หรือเปล่า เอ่อ สีดำ โอเค แสดงว่ายังไม่มีใครโดน kill ฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อน ปิง ปิงใช่ไหมอ่ะผมมีสแกน สแกนนานมาก เพื่อนไม่ทำงานอ่ะ เฮ้ย ปิดประตูทำไม ปิดไปก็เท่านั้นแหละ warp ได้ <laughs> ปิดทำไม ท่อไหนที่เพิ่งออกมาใช่ไหม จะใช้ไม่ได้ ไม่งั้นจะเป็นการแบบ warp ไป warp มา สีฟ้าอ่อนกดปุ่ม เหลือกี่คน ห้าคน หกคนสิ สีขาว โอเค ฉันเองแหละ ยอมละ เอาอะไรแค่นี้ก็ท้อซะแล้ว แค่คิว cooldown นานเนี่ยนะ กำลังเดาอยู่เลยว่าใครอะไรยังไง รีบเฉลยซะงั้น อ่ะ ห้องนี้เพิ่มความวุ่นวายมาหน่อยนะฮะ มี impostor สองคน แต่ว่าหลุดไปแล้วสองคน warp ไป warp มา ห้องไฟ ห้องนี้ไม่เอาอ่ะ มัน warp ที่เดิมไม่ได้เพื่อน นายออกมาจากตรงนั้น นายจะ warp กลับไปไม่ได้ สีขาวอาจจะยังไม่รู้ ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อยแล้วกัน เออ สีเหลืองโดน kill หลุดไปสองคนโดน kill ไปหนึ่งนะฮะ สีดำเป็นคนเจอ ต้องโหวตครับ สีน้ำเงิน what ที่ไหน ที่แอดมินน่ะ สีน้ำเงิน แกมัน noob สีน้ำเงินก่อน สีฟ้าอ่อนใช้ Discord ใช่ ใช่ ฉันก็ใช้ ฟ้าอ่อนก่อนแล้วกัน ใช้ Discord เป็นการโกงอย่างหนึ่ง เอ้า what what ไม่มีผมอยู่ในประโยคนั้นเลยนะว่าสีม่วง มีแต่สีน้ำเงินกับฟ้าอ่อนใช้ Discord แล้ว why why me ผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิดเนี่ย แกเป็นขี้โกง สีแดงเป็น impostor อีกคนนึง ห้ามโกงสิ สีแดง สีดำ ไม่แล้วสีแดงเขารู้ได้ยังไงว่าสีฟ้าอ่อนใช้ Discord เอาสีแดงออกไปเลยฮะ อาจจะแบบมาจากรอบที่แล้วหรือเปล่า มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ แต่ทำไมมาลงที่ผม <laughs> แล้วก็โหวตเท่ากันอีก อ่าอยากรู้ว่าใคร สีแดงอาจจะใช่ก็ได้นะ เอ้าทำไมสีดำโดนโหวตอ่ะ มันสองเท่ากันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เอ้า สีดำก็ไม่ใช่ด้วย แสดงว่าฟ้าอ่อนน่าจะใช่ วิญญาณ warp ได้ไหม เฮ้ย วิญญาณ warp ได้ <laughs> วิญญาณใช้ท่อได้ ก็น่าจะฟ้าอ่อนแหละ แต่ว่าสีส้มคงไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าเป็นเพื่อนกับฟ้าอ่อนแล้วใช้ Discord โกงนะฮะ นี่ขนาดในเซิร์ฟ mod นะ เห็นไหม สีส้มไม่ยอมโหวตสีฟ้าอ่อนนะฮะ มาด้วยกันครับ อีกคนหนึ่งคือใครผมว่าน่าจะสีแดงมั้ง คือตอนนี้ก็คือปั่นปั่นสีน้ำเงินอย่างเดียวเลยชัวร์ ไม่คิวแต่แบบปั่นไปเรื่อยๆ อ้าว หลุด แต่ก็ดีละ ไม่ยอมคิวสักทีนะฮะ วิ่งไปวิ่งมา